หลวงพ่อเทียน อ่านแล้วเนี่ยผมถูกใจมากเลยประทับใจมากแล้วในนั้นเนี่ยมีแผนที่ด้วย แผนที่วัดป่าสุขโตที่จังหวัดชัยภูมิ ผมเปลี่ยนความตั้งใจทันทีเลยแทนที่จะไปวัดอัมพวันเนี่ยผมไปที่ชัยภูมิขับรถไปตามแผนที่นะผมไม่รู้จักมาก่อน แล้วก็ไปเจริญสติอยู่ที่นั่น หลังจากนั้นไปเจริญสติอยู่ได้6 วันแล้วครั้งที่2ก็คือเดือนเมษา 2543 ผมก็ไปอีกครั้งหนึ่งอยู่ได้4 วัน ผมรับราชการได้อีก2 เดือนแล้วผมก็ลาออก ทำไม สนใจไหม ผมทิ้งเงินเดือนเป็นแสน นะเพื่อที่จะมารับราชการเดือนละ10,000 กว่าบาท แล้วผมก็ทิ้งเงินเดือนอีก10,000 กว่าบาทเพื่อที่จะไปเจริญสติ ผมลาออกจากงานทั้งที่เริ่มทำงานได้แค่2 เดือนไปบอกใครไม่มีใครเห็นด้วยเลยตั้งแต่ผู้อำนวยการยันพันโลง ไม่มีใครเห็นด้วยแฟนผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าค้านผมไม่ได้ผมมีเหตุผลเยอะแยะมากมายที่ ผมอธิบายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ตกลงใจว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ชัดเจนก็คือว่า สิ่งนี้เนี่ยมันช่วยทำให้ผมไม่ทุกข์ได้ เราเกิดมาเนี่ยชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพื่ออะไร ถ้าเราสังเกตชีวิตเราดูดีๆจริงๆนะเนี่ยชีวิตเกิดมาเพื่อการแก้ทุกข์เท่านั้นนะ ตั้งแต่ลืมตามาจนกระทั่งหลับตานอนเนี่ยชีวิตเราเต็มไปด้วยทุกข์แล้วก็เป็นการแก้ทุกข์ เอาขบวนการที่เป็นธรรมชาติที่สุดเนี่ยแม้แต่ลมหายใจเนี่ย ก็เป็นการแก้ทุกข์ หายใจเข้าไม่หายใจออก ทุกข์ไหม ทุกข์ หายใจออกไม่หายใจเข้าทุกข์ไหม ทุกข์ หิวข้าวไม่กินข้าวทุกข์ไหมทุกข์ เต็มไปด้วยการแก้ทุกข์ แต่การแก้ทุกข์แบบทางโลกเนี่ย มันไม่มีวันสิ้นสุดแล้วก็ไม่มีวันจบ เราขวนขวายตั้งใจเรียนหนังสือหนังหากัน อย่างเอาเป็นเอาตายโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้เนี่ยผ่านระบบเอนทรานซ์ ผ่านการแข่งขันผ่านการชิงดีชิงเด่น ก็เพื่ออะไรเพื่อได้วิชาความรู้ แล้วนำมาแก้ทุกข์ในชีวิตของเรา แต่วิชาการแบบนั้นเนี่ยวิชาการทางโลกเนี่ย มันเป็นการแก้ทุกข์แบบขอไปที เหมือนปัดปัดแหวกเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆมันไม่จบไม่สิ้น แต่พอมาเจริญสติเนี่ยผมทำ2 ครั้งยาวๆ6 วันครั้งหนึ่ง4 วันครั้งหนึ่งเนี่ย มันเปลี่ยนอย่างชัดเจนแล้วผมก็มีความมั่นใจว่าสิ่งนี้เนี่ย แม้แต่นั่งสมาธิที่ผมว่านั่งสงบทั้งคืนเนี่ยมันก็ยังเอามาใช้ในกลางวันยังไม่ได้แต่ถ้าเจริญสติมีสติรู้สึกตัวอยู่เนี่ย โอ้มันช่วยเราได้จริงมันเบาจริงๆมันไม่โกรธได้จริงๆมันไม่เครียดได้จริงๆมันไม่เศร้าหมองได้จริงๆนั้นผมจึงตกลงใจว่าเราจะทำสิ่งนี้เนี่ยให้ชัดเจน งานเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าอาชีพหมอเนี่ย ไม่ต้องรับราชการเนี่ยมันก็อยู่ได้ อาจจะเปิดคลินิกอาจจะไปเป็นอยู่เอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วผมลาออกมาเนี่ยผมไม่ทำงานเป็นหมอสักปีหนึ่งผมก็ยังมีความเป็นหมออยู่ แต่ถ้าอาชีพอื่นมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ ฉะนั้นอาจจะเป็นกรณีพิเศษอาจจะเป็น โชคดีของผมหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมจึงตกลงลาออกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเจริญสติ ยังไม่ทันไปเลยกลับไปเรียกลูกคนเล็กก่อน ตอนนั้นลูกคนเล็กอายุประมาณสัก10 เดือน ผมมีลูก2 คน คนโตนี่ตอนนี้ประมาณป.3 คนเล็กนี่ประมาณ3 ขวบ ตอนนั้นลูกคนเล็กประมาณสัก10 เดือนไปเลี้ยงลูกกัน จนกระทั่งว่าเข้าพรรษาปี 2543 ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปอยู่ที่วัดป่าสุขโตเกือบพรรษา เพื่อทำสิ่งนี้ที่เรากำลังทำยกมือเนี่ย ทำให้มันชัดๆทำให้มันชัดๆว่ามันคืออะไร นะทำให้มันชัดๆว่ามันคืออะไร และผมก็ได้พบสิ่งนั้น ผมใช้เวลา9 วัน นะ9 วันที่บอกว่า9 วันเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ ผมจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งเพียงแต่บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยทุกคนเมื่อตั้งใจทำแล้วเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ สามารถเข้าถึงได้สามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วสามารถที่จะสัมผัสกับมันได้ นะผมใช้เวลา9 วันในการที่เข้าถึงอารมณ์ที่เรียกว่าแยกรูปแยกนามได้ เมื่อ ได้อารมณ์เนี่ยการปฏิบัติมันก็ยิ่งเข้มข้น การปฏิบัติมันก็ยิ่งมีพลัง นะมีพลัง หลังจากนั้นจึงกลับไป ทำงาน โดยกลับไปเป็นลูกจ้างชั่วคราว <laughs> กลับไปเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี ไปของานเขาทำลาออกเข้ามานะไปของานเขาทำ ไป <coughs> เป็นลูกจ้างชั่วคราวเขาแต่ก็ได้เงินเดือนเท่ากับหมอประจำนะฮะ เพียงแต่ว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราว <coughs> เพียงแต่ว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราว สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของผมก็คือว่าจะเห็นว่าช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่อายุตั้งแต่เกิดจน30 กว่าปีเป็นช่วงที่ไขว่คว้า ทะยานอยาก ช่วงหนึ่งเมื่อมาพบพุทธศาสนา ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลง ยิ่งมาเจริญการ มาพบวิธีการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียนแล้วก็ทำอย่างจริงๆจังๆเนี่ย มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับคนที่เรียกว่าเกิดใหม่ ปัจจุบันนี้เนี่ยเขานิยม คำว่าธรรมาภิบาล ใช่ไหมนิยมพูดกันมากธรรมาภิบาล ก็อยากจะใช้กับเขามั่ง อายุช่วง30กว่าปีแรก ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าอธรรมาภิบาล คือไม่มีธรรมคุ้มครองเลย อยู่ไปอย่างนั้นเอง อยู่ไปอย่างนั้นน่ะอาศัยว่าเป็นคนดี อาศัยว่าเป็นคนดีแล้วก็หนำซ้ำติดดีด้วย นะ กลับไปช่วงหนึ่ง เขาเรียกช่วงธรรมาภิบาล มีธรรมนำหน้ามีสตินำหน้ามีความรู้สึกตัวนำหน้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผ่อนคลายแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่เศร้าหมองไม่มีความทะยานอยาก เป็นปกติ เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละถ้าไม่เป็นหมอนะ ถ้าไม่ได้ไปตรวจคนไข้ไม่ได้รักษาได้เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย สองช่วงชีวิตนี้ต่างกันมาก ต่างกันมาก นะอาธรรมกับธรรมเนี่ยต่างกันมากเพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ญาติธรรมที่ยังเก้ๆกังๆหรือยังไม่ค่อยแน่ใจหรือว่ายังไม่ มั่นใจในวิธีการอะไรแล้วแต่เนี่ยลองตั้งใจดีๆทำดูยาวๆสักยกหนึ่ง นะ พุทธศาสนาเนี่ย หรือว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ภาพลักษณ์ที่เราเคยรู้แล้วก็เคยเข้าใจก็คือพระวัดป่า ใช่ไหมนั่งสมาธิ นั่งตัวแข็งได้เป็นวันๆ อยู่ตามป่าตามเขาฉันมื้อเดียวอะไรอย่างนี้นั่นคือภาพลักษณ์ของพระวิปัสสนา กรรมฐาน แต่พอมาถึงการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียนเนี่ย ดูมันง่าย ดูมันง่ายเพราะว่ามันคือชีวิตของเราจริงๆชีวิตที่เต็มไปด้วย การเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นเทคนิคที่ ผมคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยม กายเคลื่อนไหวแล้วให้กำหนดรู้ อาศัยตรงนี้เป็นหลัก นะ จริงๆวิปัสสนาหรือว่าวิชาพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีอะไรเลย ให้กลับมาดูตัวเอง กลับมาดูตัวเอง ที่เราทุกข์เนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้จักตัวเราเอง เรื่องของเรื่องคืออย่างนั้นพุทธศาสนากลับให้มาดูตัวเองให้มาศึกษาตัวเอง ให้มาศึกษาว่าไอ้ตัวที่นั่งอยู่เนี่ยมันตัวอะไร ไอ้นั่งอยู่เนี่ยไอ้ตัวอะไร <laughs> ผลมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากลับมาศึกษาตัวเราเอง เมื่อเรากลับแล้วเมื่อเราศึกษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็จะรู้จักสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหม เช่น ถ้าสมมติเราจะขับรถจากนี่ นะไปกรุงเทพผมชอบยกตัวอย่างนี้เพราะว่ามันจะชัดเจน เราจะขับรถจากแพร่แสงเทียนเนี่ยไปกรุงเทพ เขามีรถให้คันหนึ่งแล้วเขาก็ยื่นกุญแจให้ แล้วก็บอกว่านี่นะสตาร์ทเครื่องตรงนี้นะเหยียบคันเร่งตรงนี้นะพวงมาลัยอยู่ตรงนี้ไปเลย เราก็ขึ้นไปเลยโอ้สตาร์ทเครื่องก็ติดเหยียบคันเร่งไปแล้วตรงไปเลย แต่ทางจากแพร่ไปกรุงเทพเนี่ย มันเป็นทางตรงไหมครับ ไม่ใช่ ใช่ไหมมันมีแยกมีโค้งมีเลี้ยวมีไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวอะไรต่างๆบางทีขับไปเอาฝนตก